อ่า Nammon คะ Nammon คะ ว้าย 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 นี่คว่ำได้แล้วเหรอคะ ฮะ คว่ำได้แล้วเหรอคะ ว้าย น้ำเชื่อมไหลย้
Mommy, I love you.
อย
I can hug you, Daddy.
เชื่อมไหลย้อยเล ย
Daddy, I love you too.
อี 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 มา คานมาแล้ว กระดึบมาแล้ว กระดึบมาแล้ว
I can hug you, Mommy.
เหนื่อยเหรอคะ เอ อกระดึบมาเล
Mommy, I love you.
ย
I can hug you, Daddy.
กระดึบมาเลย
Daddy, I love you too.
เร็วๆ กระดึบมาเร็ว ว้า เอาไปกี่เส้นนะนี่ เอาไปกี่เส้นนะคะ หึ เอาไปกี่เส้นนะคะ หนูเอาไปกี่เส้นแล้ว อืม อืม กินมาทำ อืม อ่ะ อ่ะ โอ้ย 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 เอากระดึบมา อาคานมาแล้ว อาคานมา คานมาหาแม่มา มา มา คานมา ถีบมา อาถีบมา ถีบมา อาถีบมา ถีบมาฮะ นั่งไหมล่ะ มานั่งมา มา นั่งมา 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 อึ๊บ อืม โอ้ย เหนื่อยเลย อ่ะเหนื่อยเลย อ่ะเหนื่อยเลย เหม็นนะ เหม็นนะ เย้ เย็นใช่ปะ เอ้า มันไปกด อันนั้นใหม่